สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ม.เกษตรกำแพงแสนนะครับ มาดูถนนสีชมพู ซากุระเมืองไทย แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นถนนสีชมพูสวยงาม ตอนนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ดอกกำลังเริ่มบานนะครับ อีกสัก 3-4 วัน ก็คงจะบานสะพรั่งเต็มกลายเป็นถนนสีชมพู นี่ครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเยอะแยะเลยนะฮะ มาถ่ายดอกไม้กันนี่ครับต้นนี้บานเต็มต้นเลยนะเนี่ย นี่บานเต็มต้นเลย ดอกสวยๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาโฟกัสดอกใกล้ๆกันครับ ต้นนี้ดอกเต็มเลย ช่วงนี้ยังไม่บานเต็ม บางต้นก็ยังไม่ออก ปีนี้ดอกสีจืดๆจางๆไปหน่อยนะ สียังไม่เข้มเท่าไหร่ปีนี้ ดูต้นนี้เต็มเลยนะครับเนี่ย ต้นนี้เต็มเลย บานเต็มต้นแล้วต้นนี้
อยากยืนกลางถนนเลย
ต้นนี้ดอกเต็มเลย
แต่เมื่อกี้ของพี่สวยมากเลยนะที่แบบมันดูเยอะ
ต้นนี้ดอกเต็มๆเลย
ต้องเห็นแบบ
ฮะอาทิตย์นี้เต็ม ไม่เต็มก็เยอะกว่านี้
พี่อ่ะไปโดนภูลมโล
เดี๋ยวเราเดินเก็บภาพไปก่อนนะครับ หามุมก่อน หามุมที่เป็นดอกจุกๆก่อน ต้องมาเช้าๆแดดจะไม่ร้อนครับ เดินได้ยาวเลยนะ เป็นกิโลเลยนะ แต่ถนนก็หลายกิโลเหมือนกันนะ ถนนก็ยาวหลายกิโลอยู่เลยเนี่ย นี่ต้นนี้ก็บานเต็ม บานเต็มนี่ครับ แต่ดอกก็เป็นสีขาว สีขาวนวลนู่นครับ มันไม่จัดต้องแบบชมพูจัดๆ
รอก่อน
มันก็มีสายพันธุ์นะแล้วแต่สายพันธุ์ นี่ สวย นะ
มันเป็นดอกชมพูอ่ะ
นี่คนก็ มาถ่ายรูปกันเยอะเลย นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวก็จะเป็นอุโมงค์ อีกสัก สัปดาห์ก็จะเป็นอุโมงค์แล้ว อุโมงค์สีชมพู
หน้าก็ดำ
นี่ต้นนี้ก็บานเต็ม แต่ว่าต้องไปหามุมนะ หามุมแบบ
มีของแข็งใบเตยมีถั่วแปบค่ะ
ถ่ายแบบ ภาพ แบบดอกบานๆนะ เพราะตอนนี้ก็
มีขนมไทยมาขายนะคะ
คนจับจองกัน นะ มุมใครมุมมัน ตัวนี้จะดอกใกล้ ถ่ายใกล้ๆได้ตรงนี้ โอ้ต้นนู้นก็ดอกสีสวยอยู่
ร้อนขนาดนี้มัน
เดี๋ยวไปดูต้นนู้นก่อนนะครับนู่นดอก สีสดหน่อย ดูสีสดๆกว่าเพื่อน นะฮะต้นนี้ เดี๋ยวเห็นแล้ว เก็บดอกใกล้ๆภาพดอกใกล้ๆกันนี่ ครับไม่มีใครมาแย่งเลยตรงดอกนี้ เห็นดอกใกล้ๆ นี่ครับมีดอกยังไม่บานด้วยนะเยอะด้วยเนี่ย
อะไรนะแกเขารีบปั๊บ นี่บอกเชียวยังไม่มาไง ว่าเราดีนะเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวไปดูต้นนู้นก่อนนะครับเห็นดอก สีชมพูจุกๆดอกก็ยังไม่บานเต็มที่นะครับ เพราะว่า ยังสามารถที่จะ บานได้อีก เนี่ยต้นนี้ดอกสีเข้มหน่อย เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคงเป็นถนนสีชมพูไปทั้งแถบเลยนะครับถนนเส้นนี้ ตรงนี้ดอกสวยหน่อยต้นนี้ สีเข้ม ต้นนี้ดอกสีเข้มนะครับ แต่ว่าใบยังเยอะอยู่ เดี๋ยวต้องดูมุมนี้ก่อน มุมนี้ย้อนแสงหน่อย แต่ว่าก็อยู่สูงเกิน อ่ะอยู่สูงเดี๋ยว น่าเสาร์อาทิตย์นี้มาดูอีกรอบ ตอนนี้รถก็ กำลังเยอะ นะครับกล้องอาจจะสั่นๆไปมาหน่อย อันนี้มาอัปเดต ถนนสีชมพู ที่ม.เกษตรกำแพงแสนนะครับ ต้นนี้คนถ่ายรูปเยอะเลย เพราะว่าดอกมันโน้มมาใกล้ๆ นะครับ ดอกมันย้อยมาใกล้ตรงนี้ เดี๋ยวซูมไปดูใกล้ๆหน่อย ซูมขึ้นไป นะครับดอกบาน จุกๆเลย ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมาอัปเดตนะถ้ามีเวลา มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้คนก็มากันเยอะนะครับผม
มีต้นเนี่ยที่